กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองกับการเมืองไทยครับ 3 ฉากทัศน์ชิงอำนาจรัฐลุ้นเกมสภาพลิกสมการขั้วการเมืองเปลี่ยน 3 ฉากทัศน์ชิงอำนาจรัฐลุ้นเกมสภาพลิกสมการขั้วการเมืองเปลี่ยนจับตาเกมถอยก้าวไกลลากเพื่อไทยถึงโหวตนายก การลงคะแนนลับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 4 กรกฎาคมคือประตูบานแรกที่จะนำไปสู่การโหวตเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีขึ้นก่อนกลางเดือนกรกฎาคมนี้ แม้พรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะได้เสียงคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งโดยที่สส151 เสียงประกาศจับมือกับอีก 7 พรรคการเมืองรวมสส312 เสียงลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU เพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแต่เงื่อนไขการเลือกนายกรัฐมนตรีต้องมาจากที่ประชุมรัฐสภาโดยมี 250 สวร่วมโหวตด้วยผู้ถูกเสนอชื่อจะต้องได้รับเสียงโหวตเกินกึ่งหนึ่งคือ 376 เสียงจึงจะได้นั่งเก้าอี้นายกแต่ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลมี 312 เสียงจึงขาดอีก 64 เสียงและไม่มีทีท่าว่าขั้ว 8 พรรคจัดตั้งรัฐบาลจะสามารถรวบรวมเสียงได้เพิ่มเติมกรุงเทพธุรกิจจึงรวบรวมฉากทัศน์ทางการเมืองเพื่อนำเสนอทิศทางประเทศไทยที่โจทย์สำคัญด่านแรกคือการโหวตเลือกประธานสภาที่พรรคอันดับ 1 และ 2 ไม่มีฝ่ายใดยอมถอยให้กันก่อนจะนำไปสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่สถานการณ์มีโอกาสพลิกผันได้ทุกเมื่อและอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสมการการเมืองและทิศทางประเทศไทยฉากทัศน์แรกก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จโดยมีพิธาเป็นนายกหาก 8 พรรคจัดตั้งรัฐบาลไม่มีพรรคใดเสียงแตกสส312 เสียงโหวตไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดแม้จะมีความเสี่ยงที่สสเพื่อไทยบางส่วนไม่อยากสนับสนุนรัฐบาลก้าวไกลก็ตามจากนั้นวัดใจ 250 สวจะสามารถเพิ่มเสียงโหวตอย่างน้อย 64 เสียงให้กับ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่โดยหลังการเลือกตั้งมีเสียงเรียกร้องให้สวโหวตให้กับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งโดยไม่ฝืนเสียงประชาชน นอกจากนี้เสียงสสจากขั้วรัฐบาลเดิมที่บางพรรคยังไม่มีมติและยังไม่ประกาศจุดยืนว่าจะโหวตให้แคนดิเดตนายกพรรคอันดับหนึ่งหรือไม่จึงยังมีความหวังจากเสียงสสส่วนนี้ทั้งจากพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติพัฒนากล้าอย่างไรก็ตามฉากทัศน์ดังกล่าวหลายฝ่ายได้จับตาถึงท่าทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะส่งสัญญาณให้สสในสายตัวเองอย่างไรหลังจากเจ้าตัวมีทีท่าถอยออกจากเกมชิงอำนาจตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยครั้งนี้ นักสังเกตการมองว่าหากพลเอกประยุทธ์จะใช้โอกาสนี้ส่งสัญญาณให้สวมีอิสระในการลงคะแนนเสียงเลือกนายกคนใหม่ย่อมจะแสดงให้เห็นว่าเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตยได้แสดงความเป็นผู้นำที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและความสงบสุขของบ้านเมืองและป้องกันความขัดแย้งก่อนที่จะเกิดหากพลเอกประยุทธ์ส่งสัญญาณจะทำให้อำนาจการต่อรองของพรรคก้าวไกลเพิ่มขึ้นทันทีการต่อรองของเพื่อไทยในปัจจุบันเรื่องเก้าอี้ประธานสภาก็จะลดลงและจางหายไปจะปิดประตูของพรรคพลังประชารัฐและความหวังของพรรคภูมิใจไทยและจะไม่เกิดการแย่งชิงเชิงการเมืองในการเลือกประธานสภาการแสดงสปิริตของพลเอกประยุทธ์จะเป็นการป้องกันการชุมนุมประท้วงบนท้องถนนซึ่งฝ่ายความมั่นคงประเมินแล้วว่าจะเกิดขึ้นและกำลังเตรียมรับมือเรื่องนี้อยู่แต่หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลาดโอกาสในการป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นจากการแย่งชิงตำแหน่งประธานสภาทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้นจะถูกตำหนิว่ามีส่วนรู้เห็นรอชิงจังหวะทางการเมืองกฤษดาบุญเรืองนักวิชาการอิสระจากรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาวิเคราะห์ หลายฝ่ายมองว่าหากพิธาฝ่าด่านสวได้เป็นนายกคนที่30ไปได้อุณหภูมิการเมืองและความขัดแย้งแบ่งขั้วก็จะลดลงส่วนฉากต่อไปก็เป็นอุปสรรคปัญหาเฉพาะตัวของพิธาเองทั้งเรื่องหุ้นเรื่องคุณสมบัติที่ถูกร้องก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ฉากทัศน์ที่2 8พรรคร่วมจะตั้งรัฐบาลแตกหักเนื่องจากไม่สามารถตกลงกันในประเด็นการโหวตประธานสภาโดยเพื่อไทยไม่ยอมถอยไม่ยอมโหวตให้ปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกตัวแทนจากพรรคก้าวไกลได้นั่งเก้าอี้ประธานสภาการหารือครั้งล่าสุด2กรกฎาคมก็ไร้ข้อยุติเมื่อก้าวไกลยืนกรานถึงความชอบธรรมพรรคอันดับหนึ่งส่วนเพื่อไทยก็ยกมติสสและกรรมการบริหารพรรคที่คณะเจรจานำมาวางบนโต๊ะพูดคุยฉะนั้นเงื่อนไขที่ต่างฝ่ายยืนยันถึงต้องกลับนำไปเคาะในพรรคอีกครั้งและกำหนดให้คำตอบสุดท้ายภายใน3กรกฎาคมที่สุดแล้วก็เป็นที่คาดหมายว่าตำแหน่งประธานสภาอาจต้องจบลงด้วยการเสนอชื่อแข่งกันระหว่างสองพรรคแล้วฟรีโหวตหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็ย่อมเป็นจุดแตกหักแรกก่อนจะนำไปสู่การโหวตเลือกพิธาให้นั่งเก้าอี้นายกซึ่งแม้เพื่อไทยจะเทโหวตให้ก้าวไกลแต่เสียงก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้พิธาไปถึงฝั่งฝันในทางกลับกันหากตกลงกันได้ว่าก้าวไกลเป็นประธานสภาและเพื่อไทยได้รองประธานสภา2ตำแหน่งเพื่อไทยได้รัฐมนตรีเพิ่มแต่ภาพลักษณ์ออกมาจากการต้องเรียกประชุมด่วนเพื่อเคลียร์ปัญหาก็กลายเป็นภาพลักษณ์ของการต่อรองโดยเพื่อไทยเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดการเรียกร้องตำแหน่งประธานสภาโดยอ้างว่าสมาชิกพรรคลงมติให้ทำอย่างนั้นเพื่อไทยก็จะถูกตำหนิจากประชาชนว่าเล่นการเมืองแบบเดิมขาดความชัดเจนไม่เปิดเผยตุกติกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วก่อนการเลือกตั้ง ถัดมาฉากทัศน์ที่ 3 เพื่อไทย 141 เสียงเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หาก 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเดินไปไม่ถึงความสำเร็จ ตัวแปรก็จะกลับมาอยู่ที่เพื่อไทย ซึ่งมีเสียงอยู่ในมือ 141 เสียง จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกล ท่ามกลางสถานการณ์รุมสกัดก้าวไกล และความสับสนโอลหม่าน จึงทำให้เพื่อไทยประเมินว่าโอกาสที่พิธาจะผ่านด่านสวไปถึงเก้าอี้นายกจนถึงนาทีนี้ก็เป็นไปได้ยาก ซึ่งเพื่อไทยอาจต้องเข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอง ฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญหากประนีประนอมกันได้เรื่องตำแหน่งประธานสภา โอกาสที่ก้าวไกลจะยังอยู่ร่วมในขั้วรัฐบาลเดิมก็มีความเป็นไปได้ และพร้อมโหวตให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทย แต่หากก้าวไกลตัดสินใจถอยออกไปเป็นรัฐบาลก็เป็นไฟบังคับให้เพื่อไทยต้องดีลข้ามขั้วจัดตั้งรัฐบาลโดยเปิดดีลกับขั้วรัฐบาลเดิม ซึ่งมีอยู่ 188 เสียงบวก 250 สว อย่างไรก็ตามในขั้ว 188 เสียงเพื่อไทยอาจเลือกแค่บางพรรคให้มาร่วมรัฐบาล เพราะหากรวมมาทุกพรรคการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีจะยากมากขึ้น ขณะเดียวกันยังมีกระแสข่าวว่าเพื่อไทยพร้อมจับขั้วกับพลังประชารัฐ ท่ามกลางข่าวดีลับบนเงื่อนไขกลับบ้านของทักษิณชินวัตร ซึ่งที่ผ่านมามีการปล่อยข้อมูลบางฝ่ายออกมาเป็นระยะ ไปไกลถึงขั้นชูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายก หากพิจารณากันตามสภาพความเป็นจริงแล้วพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยมีสภาพเป็นคู่แข่งกันอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้และจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆในอนาคตข้างหน้า ไม่ใช่เป็นพันธมิตรฝ่ายประชาธิปไตยที่พยายามสร้างภาพให้เห็นอาการที่เก็บไม่มิดของเพื่อไทยก็สะท้อนจากวงประชุมสสพรรคและหลุดจากปากของหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคที่อึดอัดต่อการถูกคลุมถุงชนด้วยฉันทามติ 25 ล้านเสียงที่เลือก2พรรคและคาดหวังจะให้ร่วมขั้วประชาธิปไตยการฝืนธรรมชาติการเมืองที่พรรคอันดับ1กับอันดับ2คะแนนใกล้เคียงกันจะมาจับมือกันตั้งรัฐบาลจึงไม่มีใครยอมลงให้กันในทุกการต่อรองขณะที่ก้าวไกลก็รู้สถานการณ์ดีและมีการพูดคุยกันภายในพรรคถึงเงื่อนไขการถอยออกไปเป็นฝ่ายค้านและการมองเกมยาวมาถึงจังหวะนี้น่าจับตาถึงการวางเกมก่อนถอยที่ก้าวไกลอาจจะลากให้เพื่อไทยไปให้สุดเกมโหวตนายกจนมีภาพกลายเป็นพรรคร่วมที่ไม่จริงใจเอาเปรียบเล่นเกมบนดินใต้ดินและจากนั้นภารกิจฝ่ายค้านของก้าวไกลจะเป็นฝ่ายตรวจสอบที่ประมาทไม่ได้ไม่ว่ารัฐบาลใดทั้งหมดคือ3ฉากทัศน์ในเกมชิงอำนาจรัฐในจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อการโหวตประธานสภาการโหวตนายกจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของการเมืองและอนาคตของประเทศไทยทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com ครับ